สวัสดีครับ พบกับนพชัยครับที่ปรึกษาการขายนิสสันครับ วันนี้ครับพามาชม Nissan Almera ครับ ปี 2022 นะครับ Minor Change เรียบร้อยครับนะเพิ่มออปชั่นเล็กๆ น้อยๆครับ แต่บอกเลยว่า คุณค่าทางจิตใจ รับรองว่ายิ่งใหญ่แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูรถ Nissan Almera 1.0 VL คันนี้ครับ บอกเลยครับว่าแต่งเต็มลำนะครับ ด้านหน้าครับ ชุดแต่งนะครับ Drive68 Plus ครับ ไม่เอาแถบสติกเกอร์สีแดงทั้งหมดนะครับ ลูกค้า request มานะครับ รถคันนี้ครับ เป็นของคุณรัชดาพรครับ จากจังหวัดเลยนะครับนะคันนี้ครับแต่งเต็มลำนะครับ นะชุดแต่ง Drive68 Plus ครับ บอกเลยครับว่าสวยงามมากๆ ลูกค้านิยมชมชอบที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ตัวชุดแต่งครับขึ้นมาเต็มนะครับ ถึงด้านบนขอบตรงนี้เลยนะครับ จะได้ เห็นนะครับ ไม่เป็น 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นหรือต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็คือหุ้มครอบขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ตัวด้านบนครับคันนี้ครับฟิล์มนะครับ Lamina เซรามิกรอบคันนะครับ คันนี้ลูกค้าขอแบบว่าใสๆวัยรุ่นชอบครับ 40 ทั้งคันนะครับ แต่เป็นฟิล์มเซรามิกครับนะ ก็ให้ความเป็นส่วนตัวพอสมควรครับ ในสำหรับฟิล์ม 40% นะครับ ที่รับประกันถึง 7 ปีเต็มนะครับของลามิน่าของเรานะครับ ด้านนี้ครับ ตัวล้อแม็กขนาด 17 นิ้วที่ลูกค้าชื่นชอบนะครับ Lenso ครับ จากเกอร์ไดนาครับ มาพร้อมขนาดยาง 205 457 ฮันกุ๊ก V12 เช่นเคยนะครับ ตัวล้อครับ ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับนะสวยงามมากๆครับ ตรงนี้ครับ ตัวยางนะครับ เป็นฮันกุ๊ก V12 นะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตเลยนะครับ มี rim guard นะครับขึ้นมานะ แล้วก็ตัวข้อเบรกเป็นสีเหลืองและน็อตล้อสีดำที่ลูกค้า request มาครับ ลูกค้าก็จ่ายเงินเพิ่มเติมเล็กน้อยครับ ได้ของดีมีคุณภาพของ Lenso เลยนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วที่ลูกค้าชื่นชอบครับ ด้านบนครับตกแต่งตัวชุดกันศาสตร์นะครับ ให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยครับ คันนี้เตรียมพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ ด้านล่างครับตัวเบ้ามือจับกันรอยของเรานะครับก็ยังติดตั้งให้ครับเพื่อไม่ให้เล็บ เวลาขึ้นรถลงรถนะครับไปขูดขีดตัวเนื้อสีนะครับนะให้ทั้งหมด4ประตูเลยนะครับด้านล่างครับตัวชายล่างนะครับ Drive68 Plus นะครับ ไม่เอาสติกเกอร์สีแดงตามที่ลูกค้า request เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ครับในรุ่น Almera ครับ 2022 นี้นะครับตัวกระจกมองข้างครับ ใส่ option มาแล้วนะครับใส่ option มาแล้วนะครับเวลาล็อกรถ ตัวกระจกนะครับจะพับเก็บอัตโนมัติให้แต่นะครับเวลาเปิดรถ ตัวกระจกนะครับจะยังไม่กางออกให้นะครับจะกางออกให้ก็ต่อเมื่อนะครับลูกค้าสตาร์ทรถนะครับนพชัยสาธิตให้ดู นี่ครับเมื่อ สตาร์ทรถแล้วนะครับตัวกระจกนะครับ จะกางออกให้นะครับเพื่ออะไรนะครับเวลาลูกค้าใช้งานจริงๆนะครับ ขึ้นรถลงรถจอดรถไว้ในบ้านเปิดรถล็อกรถได้บ่อยนะครับตัวกระจกมอเตอร์ตรงนี้ครับจะได้ อยู่กันไปยาวๆนะครับเพราะว่าเวลาเปิดรถทีนึงก็เปิดกางออกล็อกรถก็กลับเข้าไปใหม่อย่างนี้มันใช้งานเยอะเกินไปนะครับ นิสสันของเราก็เลย มองว่า สตาร์ทรถดีกว่านะครับสตาร์ทรถดีกว่านะครับเพื่อจะได้ให้ตัวกระจกมองข้างเขากางออกมาได้ใช้งานจริงๆนะครับนะก็เป็น option ดีๆครับที่เพิ่มให้นะครับในรุ่นของตัวปี 2022 นะครับด้านหลังครับล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว Lenso นะครับ ยังสามารถใส่ 4 นิ้วสอดได้เหมือนเดิมนะครับมีช่วง rebound ของตัวรถแล้วก็ตัวล้อให้นะครับ fitment นี่จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจัดส่งให้นั่ง 4 คนพร้อมสัมภาระนะครับก็รับรองได้เลยว่าไม่โดนตัวล้อแน่นอนครับ ปลอดภัยหายห่วงครับ รับรองว่าใส่ได้ครับแม็ก 17 นิ้วนะครับด้านหลังคันนี้ครับ Drive 68 Plus ครับมาพร้อมสปอยเลอร์ทรงแนบครับสปอยเลอร์ทรงแนบครับมา ให้ด้วยนะครับลูกค้า request มานะครับสามารถเลือกได้ครับเป็นสปอยเลอร์ทรงแนบหรือว่าเป็นยกสูงนะครับลูกค้าเลือกเป็นทรงแนบมานะครับเราก็จัดให้ครับส่วนด้านล่างครับชุดแต่ง Drive 68 Plus มาพร้อมปลายท่อหลอกคู่นะครับไม่เอาสติกเกอร์สีแดงเช่นเคยครับแต่เว้นชื่อเจ้าสำนักเอาไว้ Drive 68 Plus เขานะครับด้านล่างครับสวยๆแบบนี้แน่นอนครับ diffuser นะครับเลียงอากาศออกจากใต้ท้องรถ ได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับนะแอร์รับรองได้เลยว่า aerodynamic มาเต็มทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับมาดูภายในกันครับ รถ Nissan Almera 1.0 VL นะครับรุ่น VL จะมีนะครับเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นสีดำนะครับนะดูชมกันนะครับสวยงามแบบนี้เลยจากโรงงานนะครับติดไฟส่องเท้าเพิ่มสีขาวนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับลายเบาะจะเป็นแบบนี้นะครับในรุ่น VL นะครับ มาดูฟิล์มกันนะครับฟิล์ม 40 ทั้งคันนะครับหน้าหลังซ้ายขวานะครับเป็น ฟิล์มนะครับ 40% ทั้งคันนะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังของเราครับก็เป็นเบาะหนังสีดำจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะครับที่อยากที่จะทำเป็นเบาะสีต่างๆเหมือนสมัยก่อนนะแนะนำว่าให้ลงไปเล่นนะครับในรุ่น V นะครับจะได้ สามารถทำเบาะต่างๆเป็นสีต่างๆได้นะครับคันนี้ครับทำในเรื่องของไฟส่องเท้าสวยๆแบบนี้นะครับลูกค้า request มานพชัยก็ยินดีครับจัดให้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Nissan Almera 1.0 VL นะครับตัวปี 2022 นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าออปชั่นยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับยังมีไฟหน้าออโต้นะครับนะตัวกระจกบานหน้าเป็น acoustic glass ด้วยนะครับทำให้ตัวห้องโดยสารเงียบๆเลยนะครับแล้วก็ตัว กระจกมองหลังนะครับเป็นตัดแสงด้วยนะครับนะราคาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับจากราคา 639,000 นะครับเป็นราคา 649,000 นะครับลูกค้าได้ออปชั่นเพิ่มเติมมานะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับกับราคา 600,000 กว่าบาทเท่านั้นครับนพชัยยังมีโปรนะครับให้กับทางลูกค้าอยู่นะครับ Almera 1.0 VL นะครับรุ่น VL นะยังโปร 49,900 เช่นเดิมครับ ชุดแต่งล้อแม็ก17 นะครับยังให้เช่นเคยนะครับยังออปชั่นอื่นๆนะครับลูกค้า request มาได้เลยนะครับบางชิ้นส่วนในตัวอุปกรณ์นะครับอาจจะต้องซื้อและจ่ายเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของราคานะครับแต่บอกเลยครับว่าให้คุณภาพที่ดีแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลนะ มาถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจครับก็อย่ารอช้าครับชมคลิปนี้จบโทรหานพชัยเลยหรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ นะครับ add ไลน์นะครับเข้ามาคุยกับนพชัยได้เลยครับหรือจะ inbox เข้าไปในเพจเข้ามาคุยกันนะครับเรื่องของแคมเปญต่างๆนะครับเรื่องของไฟแนนซ์อยู่จังหวัดไหนทำอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวนพชัยครับจะช่วยเหลือนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้รถแบบนี้ ไปครอบครองเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถ้ายังไงครับ เดี๋ยวนพชัยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ